ไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอ
โอเคอะตอนนี้เรามาเก็บ chapter ที่สองนะฮะทำเสียงเฮี้ยมากเลย
ไม่ Ender Ending ที่สองครับ
เออเขาเรียกว่า ending ที่สองใช่ไหมใช่ไหมคุณชัดครับ เราจะมาเก็บ ending ที่สองกันนะฮะที่เห็นไปก็คือ
อืม
ending ที่หนึ่งนะครับผม
สี่ศูนย์สี่ไม่ฟาวไม่เข้าใจด้วย
อ่าสี่ศูนย์สี่ฮะอ่าฟาวแปลว่าอะไรฮะ ดูไหมพอรู้ไหมฮะ
อืม
พอพอรู้ไหมฮะ
อะไรนะว่า
ฟาวเมื่อกี้แปลว่าอะไรฮะ
ฟาวนี่พบเจอเห็น
อ๋อพบเจอแล้วเห็นเนี่ย
อืมแต่ not found สี่ศูนย์สี่ไม่เจอ
เอาก็คือไม่เห็นใช่ไหม
error เออ
อ่าก็คือ มันจะมีมันจะมีฉากหนึ่งที่เราต้องเดินเข้าประตูเพื่อไปหา Sora ใช่ไหมในวิหารเนี่ย
อืมแต่เราเราเลี้ยวขวาไง
<laughs> เออแล้ว แต่เราจะลองเลี้ยวขวาดูแล้วกันนะฮะโอเค คือตรงนี้ถ้าเราไปเราจะไปอีก chapter หนึ่งถูกไหม chapter ที่เราจบไปแล้วเอ่อ ending ending ที่เราจบไปแล้วนะ
ending ending ไง
เราจะลองไปทางนี้ดูแล้วกัน ว่ามันจะจบอีกแบบหนึ่งเป็นยังไงนะฮะโอ้ยมีรอยตีนด้วย โอเค หลังจากนี้เรากลัวแล้ว <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้เราไม่รู้เลยว่าต่อไปจะเจออะไร มันอาจจะโผล่มาแค่เราก็ได้นะ
เมื่อกี้ Sora ออกมาช่วยเราไง
อ๋อ เออ ใน demo เลยเนาะ น่าจะใช่หรือเปล่า จะบอกว่า
เออโซล่า
จะมีแบบผีฝั่งดีกับฝั่งร้ายอย่างเงี้ย
อืมยากู
จะกูจะกูออกมา เอาละกูด้านหน้ามีคนร้องไห้กูว่ามันต้องวิ่งมาหาแน่นอน ทำไมไฟเบาจังวะ
ไปเบา
ดูดิ ไฟเบามากเลย ไม่สว่างเลย กูว่าด้านหน้าเราจะแห่แน่นอน
เฮ้ยมันไม่น่า jump scare ขนาดนั้นมั้ง
อาจจะจำก็ได้
บิวก็แหกปากแข่งกับผีอะ
เคลียร์มาก
เฮ้ยอะไรอะคอยดูใกล้ๆสิ
กูว่าถ้าไปดูใกล้ๆก็อาจจะแห่เฮ้ยแต่เสียงมันใกล้มากเลยนะ
เออกลัวอะไรอะ
กด E คุณเฮ้ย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 อะไรวะ
เออขี้เกียจอ่าน อุ้ยเดินเข้ามาใกล้
เมื่อกี้คือไม่ได้อ่านนะฮะ chapter เดี๋ยวชัดพอรู้ไหมสรุปว่าเป็นอะไรไหมพอรู้สรุปไหม
ๆเออไม่ได้อ่านกัน
<laughs> เอาเป็นว่าไม่แปะซับไม่แปะอะไรให้ไปงงกันเองนะฮะไปดูช่องอื่นไล่ <laughs> โคตรเหี้ยเลย
<laughs>
เออเรามาแค่เก็บ เอ็น สอง นะครับผมขอเนื้อเรื่องอนุญาตไม่อ่านนะ เราไม่ได้แข็งจิตขนาดนั้นนะ โอเค เปิดประตูอ้าว
ว่าเหรอ
อะไรอ่ะ เดินเดินกลับเหรอ
เดินกลับเหรอ ไม่รู้ดิไม่ได้บอกอะ
อุ้ย เฮ้ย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 
ไม่เป็นไร
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อุ๊ยหลอนแล้ว
นี่คือทุกคนวิ่งใช่ไหมอ่ะ อันนี้อ่ะเราเราน่าจะอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ภัยพิบัติเข้ามาใช่ไหมกูว่า
ทุกคนวิ่งหนี น่าจะใช่
เอออุ้ย
มหาภัยพิบัติหรือมั้งอะ
เออ ไคจู
อืม
<laughs>
น่าจะคิงกิดอร่าสู้กอซิลล่าอยู่
เอออ้าว cutscene กูว่าต้องมี เฮ้ย เสียงวิ่ง มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย
มาแล้วลูกจ๋า
ก็ ไม่น่ากลัวอะไรมากเอาละเปิดประตู
อ้าว เชิญชวนแล้ว
ก็คือเราเชิญเอ้ยถ้าเรากลับไปจะเป็นยังไงวะ
เออไม่มีดิมันทางตัน
ก็ไม่มีอะไรถ้าเราถ้าเรากลับไปอย่างเงี้ย
เราต้องเราต้องเข้าช่องเชิญชวนแหละ
อ๋อ
เออตามไปเลยน่าจะจบแล้วล่ะ
อ่าก็เฮ้ยไม่จบชัดไม่จบ แต่ต้องเข้าไปดูก่อนตอนแรกนึกว่ามันจะเข้าไปในชัตเตอร์อีกอันหนึ่งไง ไอ้ในเอ็นอีกอันหนึ่งแต่นี่คือ
โอ้โหห้องศิลป์นี่
ห้องศิลป์วะ
นี่มาเจอเออเจอเจอรูปแล้ว
จริง
รูปรูปรูปนี่ไงรูปรูปแปะเห็นปะไปเอารูปก่อนรูปนั้นกัน
อ๋อนี่ไงรูปแปะไว้เออ
รูปดูนี่ โอ้โห
อันนี้เป็นรูป
ไอ้นี่โรโบโรโบโรโบโกะ
โรโบโกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นยนต์มาเรียน
<laughs> หุ่นยนต์ก็ต้องมาเรียนเฮ้ยเหมือนมีอะไรอะ
เอลเอลก็ต้องมาเรียน ปีศาจ
<laughs> ปีศาจก็เรียนนางฟ้าที่ทำตัวเป็นปีศาจอะไรเงี้ย
กอริลลาก็เรียน
นี่คืออะไรอุ้ย อะไรอะ
รูปภาพไงเอาเลือดตัวเองมาวาดเงี้ย
อุ้ย น่ากลัวเอ้ยน่าน่ากลัวนี่น่ากลัวจริง
คิว
เฮ้ย
อุ้ยโซล่า
เฮ้ย Sora เหรอ
เมื่อกี้ Sora
เฮ้ยแต่แต่นางนางพูดอะไรสักอย่างอะ
ผมน้ำตาล
เราไปญี่ปุ่นไม่รู้นะ เฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ยแต่แต่เสียงมันอยู่ในห้องอะ
ใช่เหรอมันต้องออกห้องว่าเมื่อกี้
เออ
Sora เดินออกห้องไปอ่ะ เรื่องอะไรแปลอะไรวะ
เฮ้ยแปะแปะอะไรอะ ฉันอ่านหน่อย
เออ
หัวของฉันมันปวดมาก
หัวฉันปวดเหลือเกินหัวฉันปวด เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉัน
เออฉันวาดวาดและวาดวาดทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาทุกอย่าง รู้สึกมองดูแล้วผิดปกติไปหมดเลยนี่คือความจริง ที่เยี่ยมที่สุดเหรอ ฉันทำได้เหรอ แต่ไม่แข็งอังกฤษมากเลยรู้สึกแย่ว่ะ
<laughs> เอาแหละกูว่า
<laughs> มามาออกออก
ปลดล็อกการวิ่ง <laughs> เออแต่ยังมีเสียงอยู่เลย ก็จบแล้วปะ
ชีเทนไค
<laughs> วิชาการเอาในกลางอาณาเขตจริงด้วย
<laughs>
อ๋อก็คือเราจบแล้วถูกไหมเราว่ามาหา
Sora อีกเหรอ
Sora
เฮ้ยแต่รอบนี้แปลกว่ะ
เฮ้ยใช่ Sora เปล่า ก็ใช่แหละ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เขาเปลี่ยนไปดิเราเราเรามามากขึ้นเลยเว้ย
อืม
ตกใจนึกว่าจะบิดคอมา
เรียบกรับใส่อย่างงี้เหรอ เอาไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ อ๋อนี่พูดแล้ว
เออ
เอ้าเอาเป็นบทพูดน้อยลงเหรอ เหมือนกันแล้วอะ
เออว่ะ
อันนี้ก็ได้จะเป็นฉากเดิมหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่มีผีปะไม่มีผีร้าย
เออคราวนี้จะไม่มีผีไม่ไม่เป็นต้องดูก่อนเว้ย มันอาจจะมีผีก็ได้นะ
โอ้โหทูตน้อยลงเยอะเลย
อืม มีผีอะเฮ้ยเป็นโซล่าแทนเหรอ
เป็นโซล่าแทน
เป็นโซล่าแทน
โซล่าจัง
เราเรามองไปหานางเลยได้ไหม หรือเราเราต้องฟังก่อน
อ๋อ
โอเค เราต้องฟัง เราต้องฟังอันนี้ก่อน เอ้ย มีสมุดเพิ่มมาด้วย โอเค ก็คือ อันนี้เปิดเหมือนเดิมปะวะ เฮ้ยทำไมมันมืดจังวะ
โอ้มีรูปเพิ่มเหรอ
เออรูปเพิ่มไหมลองดูหน่อย โอเค
ตัวเดิม
ไม่เพิ่มนะ มีโซล่า เพิ่มมาเหมือนเดิม เอ้แต่ทำไมมึงสังเกตว่ารูปถ่ายทุกรูปจะไม่มีโซล่ารวมกันนะ
หายหายเหมือนเดิม
จริงไหม โซล่าจับมือเราแทนหรือเปล่า เปิด อ่า ครั้งนี้เปิดได้ว่ะ ไม่ก็เปิดได้อยู่แล้ววะ เราก็เดิน
อ๋ออ๋อครั้งที่แล้วมีผีมาห้ามอะผีซูเปอร์แชท <laughs> ซิมไงผีซิม
<laughs> ซิมมีซิม เออแต่ครั้งนี้ไม่ต้องเดินเลยนะ เป็น cutscene เข้าไปเลยนะฮะ อ่า
อ๋อ
กูโผล่มาจากน้ำเหรอ
ต้องเดิน
<laughs> โอเค ก็คือต้องเดิน
เออ
จะเป็นเหมือนเอ้ยแต่ครั้งนี้ไม่มีโซล่านะ
อาณาเขต ตัว
เอ้ย เอ้า
มีไว้เดินไปหาโซล่าเร็ว
ให้ตามโซล่าเอาหายตัว
โซล่าวิดวอล์ก
โอ้โอ้โอ้
มีระเบิด
โหแรงมากแรงมาก
โอ้ย โอเคพี่อ่านแล้วบอก
โอ้โหยาวมาก ขออนุญาตข้ามสองหน้านะฮะ
มีตั้งสองหน้าเลย
ข้ามนะครับผม ยาวเกินไป ว่ามันต้องให้เรา เอ้ย มันก็เดิน
ไม่เน้นเนื้อเรื่องเน้นเล่น
เน้นเล่นเป็นหลัก กูวาร์ปเข้า นี่อ่ะ
อุ้ยอุ้ยมันพามาแต่ละ
เอ้ย
chapter เลย
เอ้ย แต่ประตูทำไม ประตูเป็นไร
เนี่ยประตูเปิดไฟ
ให้ประตูหนีบไหม
ฮิปฮอป
ประตูหนีบเราได้ปะวะ
เขาเขาปาร์ตี้อยู่เปล่า
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ เนี่ยเปิดปาร์ตี้
โอ้ย ดินถล่มแรงมาก
สงสัยจะปาร์ตี้กันหนัก
<laughs> หนักขนาดไหนกันเชียววะ
เนี่ยประตูยังออกมานี่เลย
อืม
เฮ้ยมีอะไรอีกอะ
เอ้ย
อยู่อะไร
เนี่ยรูปน่ากลัวนะ เอาแหละมันจะมีสองทางให้เราไปดูไหมเราหรอก
ไม่ถึงเลย
เฮ้ยเหี้ยกูไม่ได้ตั้งหลักไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยสะดุ้งจริง
ใจหายเลยเหี้ย
สะดุ้งจริง
นี่สะดุ้งจริงนะ
โอ้
อันนี้คือ ก็น่าจะเป็นต่อจากอันนู้นนะ เราไม่ได้อ่านอันหนึ่งมาก็ขออนุญาตข้ามแล้วกัน
อ่าแล้วก็
มีรูปเพิ่มเหรอ รูป อ๋ออันนี้เป็นโซล่า
อ๋อเนี่ยมีโซลาแล้ว
อ๋อ อันนี้โซล่ากับเจนของนางถูกป่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่โอ
ไม่เจนมันก็รวมกันนั่นแหละ
มีปเก้าด้วยเนี่ย
แล้วก็
เจนสามเจนห้าเจนศูนย์สองไปสามคน
เจนฮะ ครับผม ตอนนี้บอกตรงรำคาญเสียงประตู
บอกแตกบอกแตก
ปอกแปกปอกแปกอยู่นะ ทนฟังนิดนึงนะ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีใช่ไหม แต่เป็นเก้าอี้ น่าจะมี
ยายป่ะ
มีคนโผล่เก้าอี้ไหม
ไม่มีเลย
แค่นี้เหรอ
นี่คาดหวังสูงไปเหรอ
<laughs> เฮ้ยไม่กูว่ามาว่ะ
อุ้ย อะไร ดูมือดูมือเนี่ยอ่าหันมาปะเนี่ย
เฮ้ย เอ้าเฮ้ยโซละ
Sora
แต่ว่าไม้ของฉันนั้นเฮียอะไรเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลย
ฉันต้องการจะ วาดเรื่อง แต่
โอ้โอ้โอ้
ไม่ค่อยเชื่อฟังเลย โอ้โฮ
วาร์ปมาแล้ว
แล้วก็กลับมาผีตัวแรกเหรอ
อ่าเออ
chapter นี้ยาว <chuckles> part สองเปล่า
chapter ยาวแล้ว chapter เป็น part สองแล้วกันนะ โอ้ทางเดิมอะโอเค อันนี้เป็น บทที่สาม
ฉันรู้สึกได้เลยว่าหัวฉันกำลังจะระเบิด นี่มัน ศาลเจ้าเหรอ
อืม
หรือ เอ่อ มันไม่ค่อยจะ make sense ตอนนี้เลยทั้งหมด นี่คืออาโนมิ นี่คือโชคชะตา ใครปรากฏมา นี่คือความจริง อ่านยากว่ะ
อืม
<chuckles> อืม อ่านยาก อ่านยาก
เพราะว่าเราไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดนะ
จุดแข็งจุดแข็งอังกฤษ
โอเคเราจะไปต่อ <coughs> เอาเอาติดเอาไปไม่ได้เหรอ
อาจจะต้องรอนี่รอแผ่นดินไหวเสร็จก่อน
อ๋อติดอย่าติดบั๊กนะ <laughs> อ้าวอ๋ออ๋อต้องเดินขึ้นเดี๋ยวก่อน
นี่ไงนี่ไง รอก่อน
そっちに
เออ
行っては
นายยังไปตอนนี้ไม่ได้
ダメ。
ไปทางนั้น
ฮะ เราจะเชื่อดีไหม
เรากลับทางเดิมนี่
หันซ้ายขวาไม่ได้ด้วย โอเคก็คือตรงนี้มันเราติดบั๊กตรงนี้ไปเพราะว่ามันมันขึ้นไม่ได้เห็นไหม มันเดินแล้วมันจะติดนะเราต้องขึ้นข้าง
待て。
ๆอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
そっちに行っては
ไม่สามารถไปตรงนั้นได้
ダメ。
ทางนั้นมัน
อ่ะเดินได้แล้วโอเคเดินเดินได้แล้วนะตอนแรกติดบั๊กนะ
เดินได้แล้ว <chuckles>
โอ้โอ้เราเริ่มวิ่งแล้วเริ่มวิ่งแล้ว โอ้โห
บอล
เราอยู่บนอากาศเหรอ
อวกาศ
เออบนอวกาศอู้เสียงดังมาก
ว่า
ขอขออนุญาตเบาเสียงเอฟเฟกต์แบบหนึ่งเบาได้ไหมเนี่ย
ไว้เบา
ขออนุญาตอย่างนี้แหละทุกคนอาจจะไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงชัดนะแต่ได้ยินเสียงผมเป็นหลักแล้วกันนะ คือเสียงเกมมันดังมากแล้วก็ไม่สามารถเบาเอฟเฟกต์ได้นะ ไม่ใช่เบาไม่ได้หรอกกูเบาไม่ได้เองหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ด่าแม่
ไปแล้วหยุดนะ อ้า
<laughs> อุ้ยเสียงเอฟเฟกต์ลมมันแรงมาก
あなたはまだ。
อืม
เฮ้ยทักทักมาตั้งสิบเอ็ดครั้งเลยเหรอ
อืม
นิด
What the fuck กูใช่กูทักมาไปสิบเอ็ดครั้งในดิสอยู่ดีๆมันก็หายนะทุกคน ให้ <laughs> ผมเล่นคนเดียวก็ตกใจเลย ก็คือเราเราโผล่มาที่นี่แหละ เปิดหน้าต่างเหรอไม่เปิดหน้าต่างเหรอ โอเคไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ต้องแล้ว
ไม่เปิด ดีแล้ว
เราไปได้เลยไหม
น่าน่าจะใช่
กดดูอ๋อไม่ใช่เออจำไปไม่ได้นะ
คิวเหรอ
โอเคไปได้ละ
เดี๋ยวปะ
ก๊อกก๊อกละมีก๊อกก๊อกละ เป็น Sora ว่าทำไมตา วัด
โอ้
อีด้วยนะ ending สองเนี่ยศูนย์ศูนย์สามนะ
คือสาว Forbidden โดนแบนเหรอไม่ Forbidden นี่แปลว่าอะไรไม่รู้จักไม่รู้เหมือนกันแต่แต่เอ็กโซเดียโดนเหมือนกัน
อืม <laughs> เดี๋ยวก็แปะแปะไว้แล้วกันนะครับผม โอเค ก็อันนั้นเป็น chapter ไม่ใช่ chapter ดิเป็น ending ที่สองนะฮะ
เออ
นี่นะที่
ไปหามาแล้ว
<laughs> บอกเลย
Forbidden
นะอ่ะเรายังเหลืออีกหนึ่งอันนี่คือ
เออ
รูปอันนั้นมาที่
รูปโซลารูปโซลาไงที่ไม่ได้ไปเก็บ
รูป Sora นะไม่ได้เก็บนะครับผมก็คือเดินเลยมาพอดีนะฮะ ก็เป็น ending ที่สองในตอนนี้เดี๋ยวเกมมันก็จะพัฒนามาต่อใช่ไหม เออแน่นอนมันต้องนี่มันมีเขียนใน
ว่านะ
Another Story นะครับผมมันจะเป็นเข้าไปในเว็บไซต์ของเขานะฮะเป็น YouTube ของเขานั่นเองนะฮะว่าเป็นในเรื่องเป็นยังไงต่อไปนะฮะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเป็น part ที่สองก็ถือว่าจบลงไปนะฮะ ก็ถ้าใคร ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรากันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ชาติก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมเจอกันนะ